สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับช่องแก้วตาพากิน Channel เด้อจ้า
ช่องแก้วตาพากิน Channel
มีอันนี้มีไอ้นั่น ไอ้ปลาซาบะ แล้วก็ผัดไอ้ปลาดุกย่าง แล้วก็ผัดไก่จ้ะ ผัดไก่เหนียว แล้วก็แกงส้มจ้ะ มีแก้วมังกร มีมะขามหวาน มาเด้อจ้า เฮ้ย stop ไปก่อนยังไม่ได้ถ่าย
เออสวัสดี Channel ไปแล้วไง
กินต่อ กินต่อ รีบกินนะ เดี๋ยวแม่จะได้สิบนาทีแม่จะไป แม่จะไปไลฟ์สดเพจ
เออ
ระวัง
เมื่อวาน
ระวังแก่กัดกระดูกนะ
เมื่อวานไลฟ์ไม่ได้เพราะว่าไฟดับ
ระวังแก่กัดกระดูกนะเหมือนเราเผลอเรากินเร็วแต่เราเผลอกัดกระดูกอะฟันหลุดเลยเนี่ย
เอานมมานั่งได้ไหมล่ะโต๊ะเอา
ไม่
ไม่ได้อีกต้องหาอะไรต่อตูดอีก
อืมตัวอยู่ในห้องไฟฟ้าเนี่ยอือหืออืมคืออะไรเนี่ย
กินไก่เหนียวจ้ะโอ้ย กินไก่เหนียว
ไฟเปิดอยู่เลยเหรอข้างบนแก
อืมกระดูกเยอะ
ไม่ซื้อคนละร้านกันเหรอเนี่ย
ๆร้านเดียวกัน
เมื่อวานอร่อยกว่า
เหรอนี่เรียกว่าไอ้ไฟดับ ไอ้เขาโจก
มันเลยชื้นเหรอ
มันปิ้งหลังบ้าน แล้วก็คงกระทะกอดน้อย
ตอนอยู่ไปโรงเรียนหยกกินข้าวกับไข่แจ่เลยอร่อยในซอสมะเขือเทศด้วย
ข้าวเด็กแก้วพี่น้องเนาะ
อืม
หาแล้วมาลองก่อน
เดี๋ยว
กล้องมันเป็นวูบวูบขาวๆเด้อพี่น้องเด้อ กล้องบดีเด้อพี่น้อง
ยกไปนะ หยก
นะคะ คำใหญ่ๆคำโต
เออเหมือน
รอแป๊บนึงอยู่
ปิดแล้ว พ่อครับแม่เลย
โต๊ะโต๊ะนั่งกินดีๆดิ โต๊ะหน้าบ้านอ่ะ สีแดงครับไป จะได้เข้ากล้อง
มันเอาให้ไหม
อืมเออเอาให้จบอ่ะ วางแววออกเลย
โต๊ะมาแล้ว
ข้าวเสร็จ ตีนไก่เหนียวไม่รู้ว่าจะแก้วเคี้ยวไหวไหม
ไม่ต้อง
อืม
เหนียวไหม
ไม่ไหวเลย
อืม น่า
สองมัน
ในกล้องไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงไหม
กัดพวกเข่าเลยพี่น้อง
ไม่ต้องเปิดเดียว
เสียงของเข้า
ชอบกินตรงหนังด้วยเพราะหนังมันจะมีรสชาติหน่อยนะคะ
เหมือนไก่ แล้วผลเกะมาขาดไว้ตรงนี้ ยังไม่ได้กิน
ไปหมกอีกแล้ว
นี่แกงส้ม แกงต้มหัวไชเท้า โอ้ย
อ๋อ
กระเด็นกระดอน แกงส้มหัวไชเท้า
ม่วงนะไม่ได้ครับผมเรียน
อันนี้ปลา ไม่ลอกหนังมันออก
พอ
แม่ไม่ชอบกินหนังมัน
เราชอบเพราะหนังมันเค็มดีแล้วมันไม่มีรสชาติ
เอาหนังมาให้เรา เดี๋ยวเอาหนังมาให้เราดิ
เออวันนี้อ่อนเกลือ มา หวานอร่อยอ่ะหวานเกลือเค็มพี่น้อง มื้อนี้ฝนตก เพิ่นรีบไปย่าง ฝนตก อีแก้วบอกกล้ากินน้ำมันด้วยพี่น้องน้ำมันเยอะเริ่มแพ็คเลย
เยอะมาก เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ตกนะคะฝน
อร่อย แล้ว
เจ้าติดกระเดือกอ่ะเจ้าลืม ลืมข้าว เดี๋ยวแค่ชอบติดกระเดือกอย่างนี้ เออ
มีเดินมาสิไหม อันนี้ดำ
อร่อยพี่น้อง แล้วก็กินมะขามหวาน เดี๋ยวก็จะลงไป ไปที่เพจ
อันนี้หนูเหลืออยู่ นะขามหวาน
เสียดายอันนี้ว่ะเดี๋ยวต้องเคี่ยวให้ได้
กินไหน
เพิ่นกินมะขามหวานกับข้าวเหนียว อืม เพราะว่าเขากินมะขามหวานกับข้าวเหนียวเลย
อร่อยวะ ว่าแบบไม่อร่อยวะ
อืม
จะอร่อยเหรอ
อืม มันก็เป็นเปรี้ยวๆสมๆหวานๆอ่ะ อ่ะ
อร่อย
เด้อ
ใครโลกหนังมันออก
กินข้าวหมด
เรากินมะขามจะอร่อย ขาวด้วยกินมะขาว
ไปกินข้าวหมด มื้อนี้หน้าขาวปลอกๆเลยพี่น้อง มาเยอะมากินข้าวน้ำกันเยอะ อันนี้เป็นปลาซาบะ ปลาซาบะทอด ปลาเนื้อพี่น้องอือ ดูล่ะ กิน กินข้าวเหนียวมันจะเข้ากันเด้ เนี่ย ปลาซาบะเนี่ยพอมันจะกินเหมือนปลาทู เนี่ยพี่น้อง อ่ะ เนี่ยเราก็กินอย่างเงี้ย อืม มันจะเข้ากัน มันจะมีรสหอม
ยกเรือให้เราด้วย
มันจะมีรสหอมรสแซ่บพี่น้อง อืม รูดนิ้วเป็นเรื่องธรรมชาติ อร่อย กินแล้วก็ต้องรูดนิ้ว มันอร่อย ไปดีเด้อพี่น้องเด้อเข้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายแก้วในเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ยายแก้วนะจ้าเป็นกำลังใจให้ช่องยายแก้วในเด้อจ้า ฮักทุกคู่ทุกคนเด้อ